มากันที่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าว คนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง วันนี้พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลจะพาเราไปติดตามปัญหาด้านที่อยู่อาศัยของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า ซึ่งไม่เอื้ออำนวยต่อการอาศัย และไม่เอื้ออำนวยต่อการทำงาน พวกเขาอยู่กันอย่างยากลำบากทีเดียวนะคะ หลายคนได้แต่หวังค่ะว่าอีกไม่นานนี้จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น เขาคาดหวังนะคะว่าจะได้รับการดูแลให้สมกับที่เขามุ่งมั่นตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ ลองไปติดตามรายละเอียดด้วยกันเลยค่ะ
บ้านพักของเจ้าหน้าที่อุทยานทับลานได้ชำรุดทรุดโทรม อีกทั้งยังมีปริมาณไม่เพียงพอในการรองรับความต้องการใช้อยู่อาศัยของเจ้าหน้าที่ การสร้างบ้านพักใช้วัสดุที่พอจะหาให้ได้ในพื้นที่มาสร้างที่พักชั่วคราว เช่นสังกะสี ก้านลาน และไม้อัดเป็นต้น ซึ่งบ้านพักบางหลัง เจ้าหน้าที่ต้องอาศัยอยู่ สี่ถึงห้า คน ใช้บ้านพักเพียงเพื่อเก็บของและอาบน้ำ เนื่องจากบ้านพักอาศัยไม่เพียงพอ เวลานอนจะมีเจ้าหน้าที่บางท่านต้องอาศัยและผูกเปลนอนตามบ้านพักและต้นไม้บริเวณใกล้เคียง
ก็จะเป็นแบบบ้านพักที่เป็นหน่วยของหน่วยป้องกันเดิมก็จะมีแค่ไม่กี่หลัง ก็เจ้าหน้าที่ที่ส่วนที่เหลือประมาณเกือบ เจ็ดแปดครอบครัวต้องไปสร้างบ้านเองอยู่
ความเดือดร้อนด้านที่อยู่อาศัยของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าที่บ้านพักไม่เอื้ออำนวยต่อการอยู่อาศัยทำให้อยู่อย่างยากลำบาก วันนี้กรมอุทยานแห่งชาติลงพื้นที่ดูแลสวัสดิการบ้านพักและสิ่งอำนวยความสะดวกพัฒนาคุณภาพชีวิตบ้านพักหลังใหม่ของเจ้าหน้าที่ ทั้งบ้านพักแปดห้องนอนสองชั้นจำนวนสองหลังบ้านพักสามครอบครัวสี่หลังรวมสิบสองห้องและบ้านพักสามครอบครัวหกหลังรวมสิบแปดห้องได้ส่งมอบที่อยู่ใหม่เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้พิทักษ์ผืนป่าได้มีที่พักผ่อนหลับนอนให้สบายหลังตระเวนดูแลทรัพยากรผืนป่าแทนคนไทยทุกคน
ในอนาคตข้างหน้าอุทยานไหนที่ ยังขาดแคลนหรืออะไรก็ทำโครงการเพื่อขอ ใช้เงินรายได้ของอุทยาน ในการหาบ้านพักเจ้าหน้าที่เพื่อให้ครบถ้วนและเพื่อดูแลสวัสดิการเจ้าที่ผู้พิทักษ์ป่าต่อไปครับ
วันนี้ทางท่านอธิบดีได้จัดสวัสดิการบ้านพักและสวัสดิการอื่นๆและมีการจ้างเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเพิ่มขึ้นเพื่อช่วยกันดูแลทรัพยากรธรรมชาติอุทยานทับลานเป็นมรดกโลกในกลุ่มป่าเขาใหญ่ดงพญาเย็นถือว่ามีความสำคัญมากเพื่อหวงแหนให้เยาวชนคนรุ่นหลังสืบไป และทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองสนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพว เอ็ม เฮิร์ฟ ดูแลห่วงใยคุณ บริษัท
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Application TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ